สวัสดีครับ สวัสดีแม่ทุกท่านเลย วันนี้น้องนโมมาเที่ยวป่านะครับ หนุกๆ จังเลยครับ ชมอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์แต่เช้าเลยครับ สวนหญ้าไผนอน งามแท้ดอว่าสัน โอ้ พ่อไม่พาหนูมาเดินเลยเมื่อวาน หนูอยากเที่ยว หนูอยากเที่ยว อุ้ย เอา เอา ไล่น้องไก่มึง ไล่น้องไก่ ไล่น้องไก่ ไก่พี่เบิร์ดคือหลายแท้นอ ไก่บ้านพี่จอยคือหลายแท้นอครับ
บ่ อันแม่นางมือข้าแก้บ่
อุ้ย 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 เอ้ย ยังไง ยังว่าอยู่ใน ขนาดอยู่ในคอกก็ยัง เขาอยู่ทางนอก
เจ้าบ่อยู่ข่อยเป็นอันแบบไปเล่นนะ
โอ้ย ยังว่า
อู้ เดินประสานยังเมื่อคืนเนาะ
เออ ขนาดอยู่ทางนอกยังนี่เนาะ นะโมนี่สุดยอดเลยค่ะนี่ มาเด้อพี่จอยไปเล่นป่าเลยครับ <laughs> สิ มาไปเที่ยวป่าเด้อพี่เลิฟ ไปเล่นป่าก่อน เพิ่นอยู่ใกล้ป่า เพิ่นเล่นง่ายอยู่ดอก คือกันนั่นล่ะ
ย่างจักหน่อยจัก
เฮ้ย
แล้วก็ฝนตกบ่
น่ะ นั่นดึงขึ้นไปอย่างเจ้ายังนั่งกับพานเสียก เฮ็ดย่างดีๆ เนี่ยไปหยังเจ้านาย บ่แม่นสวนเฮา บ่แม่นสวนเฮานี่ ไหนสวนเฮาอยู่ปองใด สวนเราอยู่ตรงไหนครับ ไป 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 บ่แม่นสวนเฮา แต่สวนหลาอยู่ปองใด อุ้ย อุ้ย เห็ดใกล้จะออกหรือยังน้อนะโมวะ สงสัยอาหลาหาเห็ดค่ะนี่ ฝนตกชุ่มๆ เผื่อมีเห็ด เห็ดใกล้ออกยังน้อนะโมวะ ใส่สวนเฮาอยู่ปองใดลูก จำได้ไหม จำได้บ่ครับ จำได้บ่ ใกล้ถึงยังแม่ นะโมถามแม่ใกล้ถึงสวนเรายัง ไปอีกหน่อย ไปอีกหน่อย
เดี๋ยวกินได้ละนะสวนเราไป
ไปลูก ไป ไป น้อยแม่ก็ลากหนีค่ะ หนูจะกินแม่ก็ดึงหนูหนีเลย บั้นท้ายเหมือนกันเลยค่ะ แม่ลูกคู่นี้ อ่ะ ไปใส่อีก
เออ
ไปไปลูก
เออ
ผักติ๋วคือบ่เห็นปงเนาะ แถวนี้มีแต่ใบ ไปลา ไปไป โอ้ อึ อึ แห่งแม่โมกับบ่เหยียบคือกันค่ะนี่
ไป
มาแล้ว มาแล้ว ถึงสวนเราแล้วแม่ มาเลย มาเลย ลุยเลยครับ มาถึงสวนป่าของเราแล้ว
โอ้ย
หนูชิมก่อน หนูชิมก่อน ให้หนูชิมหน่อยครับ โอ้โห สนุกและบันเทิงแน่ๆ ค่ะ รอบนี้ ตอนนี้มาเล่นที่สวนหญ้าแล้วนะครับ ถึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังเริ่มจะประกอบแม่โมนะคะ โอ้ย บ่อยากส่งขาให้พ่อลงค่ะนี่ อากาศเย็นๆ เลยค่ะ ตอนเช้า โอ้ย สนุกจังครับแม่ ดินเย็นๆ ตอนเช้านะคะ นี่ฝนตก ใส่ดินชุ่มดี โอ้ย โอ้ย ฝึกขุดดินแล้วก็ทำหลุมด้วยตัวเองเลยค่ะนี่
โอ้ย
อะไรเฮ็ดตัวเองเลยครับ ตอนนี้กำลังจะมัดแม่โมไว้นะคะนี่ ต้องผูกค่ะ ไม่งั้นแม่โมพาน้องนโมวิ่งหนีแน่ๆ เลย เพื่อความปลอดภัยนะคะ อากาศเย็นๆ ตอนเช้าเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ปลดรถพ่วงนะคะ หนุกไหม หนุกไหมแม่ นโมพยายามจะดึงเชือกแม่ไปเล่นด้วยนะคะนี่ เริ่มจะดำแล้วนะคะ ประกอบรถพ่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หนูอยากเที่ยวหนูอยากเที่ยว เดี๋ยววันนี้จะปล่อยให้เล่นสนุกเลย อากาศเย็นๆตอนเช้านะคะนี่ เดี๋ยวเต็งอ่ะ อุ้ย อะไรพอเกะกันพอเกะกัน เฮ้ยสนุกจังเลยแม่ครับ นี่เต็ง
ครับก่อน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  ครับ ครับก่อน เอา
ตอนนี้มัดเชือกคอก่อนนะคะนี่ ได้ให้วิ่งเล่นตามสบายเลยอุ้ย <laughs> หล่มตะคุบตะคันทั้งพ่อทั้งลูกเลยจ้ะนี่ อาแตงอีกบ่ แม่โมเหยียบเชือกล่ะเออ แม่โมอย่าเหยียบเชือกหนู
อ้วน เอามาดีก่อน
อ้วนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
เอามาดิ
อีโกงนะนี่
ครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับก่อน ครับก่อน
เสียกขั้นค่าข้อมั้ง ตอนนี้ไม่ห่างแม่เลย อุ้ยหลอดของบ่ได้กันหลอด เสียกสีสีของสู่ได้นั่นสู่สีของขากันเล่นแม่กะลูก
ลูกขา
แม่โมอย่าเหยียบเชือกหนู โอ้ตอนนี้ไม่ห่างแม่เลยค่ะเอาสำรวจพื้นที่หน่อยว่าเห็ดจะออกหรือยัง ไปแล้วนะคะนโมสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเองเลย เห็นพ่อเห็ดบ่ละนโมหาเห็ดนะคะตอนนี้ อ้าวเจอไหมไม่เจอไม่เจอ อ๋อตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มีหรอกแม่เอ้ย ไม่มีเห็ดครับ ยังไม่ถึงฤดูกาล <laughs> เล่นแล้ววิ่งหาแม่ด้วยตัวเองเลย <laughs> แม่ไม่ได้เรียกนะคะนโมมาเองเลย ไปเล่นเลยลูกไม่ต้องห่วงแม่ กากากกลัวอยู่นะคะ ตอนนี้ ไปต่อแล้ว มาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้เองใช่ไหม หนูจำได้ หนูเคยมาเล่นอยู่นี่ มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย ดูนะครับ อารมณ์ดีจังเลยวันนี้ แม่โมไม่ได้เรียกนะคะ นี่วิ่งหาคิดถึง คิดถึง คิดถึงแม่จัง คิดถึงแม่ หนูคิดถึงแม่ ไม่กล้าห่างแม่เลยนะคะ ตอนนี้ มาแล้ว มาแล้ว อาจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ครับ ทำอะไรครับ เที่ยวสนุกไหมเอ่ย โอ้ ดินชุ่มๆ นะคะ วันนี้ บ่ตาหญ้ามาแซมอยู่เนาะเจ้านี่ หนุกไหมแม่ หนุกหนุกครับ ครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยค่ะ สวัสดีจ้า